สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับอ่าอันนี้วันต้นสัปดาห์หลังที่ปิดลีกไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะกิจกรรมนะครับผมมาที่เรียบร้อยแล้วก็วันที่ห้านะครับผมนะเริ่มวันที่ห้านั่นคือการเก็บถุงเกลือนั่นเองนะผมนะก็เป็นกิจกรรมประจำเกม Line Rangers ในเดือน collabo นี้ครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่มีกิจกรรมเก็บสะสมของรวมกับ collabo นั่นเองนะผมนะก็ไปเก็บรวบรวมกันได้เพราะว่าสามารถไปแลกรับของรางวัลเหมือนกับเดือนปกตินะที่มีเก็บนู่นเก็บนี่นะผมแล้วก็แลกเป็นกบม่วงกบดำกบเก้าดาวอะไรก็ว่ากันไปนะผมแล้วแต่เดือนกันไปนะผมสำหรับของรางวัลนะแต่ว่าแน่นอนครับมีกบม่วงแน่นอนสำหรับของรางวัลประจำเดือนนี้ผมในการเก็บสะสมเกลือนั่นเองนะไหนดูซิเขาเขียนว่าอะไรกันบ้างแคมเปญสะสมเกลือนะผมนะเตรียมเอคุโบะและตั๋วกาชาไว้ให้แล้วโอ้แสดงว่าแจกสองอย่างนี้นะครับเมื่อเป็นเพื่อนกับบัญชีทางการได้ยินว่าจะได้รับข้อความจากอาจารย์โอเคก็คือให้ไป add เพื่อนทางการนะผมนะใน ไลน์บัญชี Ranger Thailand นะครับผมน่าจะได้รับการแจ้งเตือนนี้นะครับว่าเฮ้ยมีกิจกรรมนี้มาให้ผมให้รีบเข้ามาทำกันด้วยนั่นเองนะครับโอเคเข้าใจได้นะถึงสิ้นเดือนเลยนะกิจกรรมนะครับผมก็ตู้กาชาครับน่าจะหมดไปตอนผมลงคลิปนี้เรียบร้อยแล้วหนูสำหรับตู้เพิ่มโอกาสนะรออีกวันสองวันครับเดี๋ยวตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพแบบรวมตู้เดียวกันนะผมน่าจะมาต่อเนื่องเลยนะครับนะก็รอกันก่อนสำหรับใครที่รอเปิดอยู่หรือว่าเปิดแล้วยังไม่ออกรอก๊อกที่สองอันนั้นก็เตรียมรูบี้เตรียมตั๋วรอก๊อกที่สองไว้กันได้เลยนะครับผมนะโอเคนี่ครับกิจกรรมการเก็บเกลือนะผมก็มีแจกสามอย่างนี้นะครับมีไอ้เจ้าบินบินนี่หกตัวนะผมมีตัวหน้าของตั๋วกาชาสิบห้าใบแล้วก็กบม่วงด้วยโอ้โหดีเลยนะครับดีเลยนะไหนดูเซใน part นะครับผมมาดูกันสักนิดนึงนะครับก่อนไปรีวิวเจ้าม็อบเก้าดาว max ในเวอร์ชั่นที่แบบแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับไหนดูหน่อยซิเก็บสะสมยังไงอ๋ออยู่ใน quest ของเคลียร์ stage พิเศษนั่นเองนะครับผมไหนดูซิมีอะไรกันบ้างนี่ครับก็ตามที่เขาบอกไว้นะก็รวมๆตามที่เขาเขียนไว้เมื่อกี้นี่ตามที่ผมอ่านเลยนะแต่ก็เก็บจำนวนเยอะอยู่นะครับกว่าจะได้จนครบผมนะก็คือสามสิบวันเต็มเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะพลาดไม่ได้เลยบางเนี่ยถ้าพลาดนี่คือตั๋วหายเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าเขาให้เก็บเลยไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจไม่ได้สิเมื่อกี้ถึงวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมมันจะเก็บครบสามสิบอันได้อย่างไรนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันหรือ quest มันมีเออแจกมากกว่าหนึ่งชิ้นก็ไม่นี่หว่านะครับวันละชิ้นแล้วมันจะไปเก็บได้สามสิบอันได้ยังไงอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็รอติดตามตัวเกมกันอาจจะมีแจกเพิ่มช่วงท้ายๆอะไรประมาณนี้ผมก็เราดูแล้วกันเล่นกันไปทุกๆวันผมพยายาม login เข้ามาได้ทุกวันไม่งั้นพลาดตั๋วอันสุดท้ายแน่นอนนะผมเพราะว่าต้องเก็บสามสิบอันกันเลยทีเดียวนะครับโอเคมาเข้าสู่หัวใจหลักสำหรับวันนี้กันดีกว่ามารีวิวเจ้าม็อบเก้าดาวเวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศพีครับผมนะ versus กับอีกหนึ่งแบบครับผมอ่าแบบที่ ไม่มีโดนแน่นอนนะครับจะใส่อัปเกรดธาตุนะผมนะเน้นปล่อยตัวไวแบบไหนจะดูดีกว่ากันนะผมถ้าไม่มีอัปเกรดธาตุและเน้นปล่อยตัวไวๆเนี่ยบวกกับ buff ประจำเดือนลด cooldown ด้วยเนี่ยมันจะยังใช้งานได้ดีหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะไปครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าอ่าอันดับแรกเลยเวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในปฏิพีก่อนนะผมเวอร์ชันนี้จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้สำหรับเกียร์ที่ใส่นะผมก็จะเป็นร่มครับผมนะเพื่อให้ต้าน skill เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมบวกกับตัว status มันมาอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์นั่นเองแล้วก็ช่องนี้ครับผมช่องกลางเกียร์ชุดใหม่เลยนะครับต้องมีลด cooldown ในช่องกลางครับหรือบางคนจะใส่ตัวของเสื้อของเบียทริสก็ได้นะอันนั้นก็ใช้ได้แต่ว่าจะไม่มีหลบ skill นั่นเองนะสำหรับเกียร์ชิ้นนั้นก็ต้องใส่ option เป็นหลบ skill ให้มันไม่งั้นแล้วก็จะเหลือหลบแค่จุดเดียวนั่นเองนะครับผมนะชิ้นนี้ก็ใส่อัปเกรดธาตุไปครับเต็มๆผมและชิ้นสุดท้ายครับก็ใส่เป็นดอกไม้ประดับที่ใส่ลดแร่สองจุดนั่นเองนะครับผมนะเอาโอเคประมาณนี้ status โดยรวมนะผมก็จะเป็นไปประมาณนี้ครับหลบ skill หนึ่งร้อยและต้าน skill หนึ่งร้อยครับผมนะ cooldown Ranger ครับร่างกายดาว max เหลือ สามจุดห้า วิและลดไป สาม จุดใหญ่เลยนะครับผมนะก็คือ หนึ่ง จุดใหญ่อันนี้ หนึ่ง จุดใหญ่นี้แล้วก็ buff ประจำเดือนอีก หนึ่ง จุดใหญ่ครับผมก็ลงไปเยอะเลยนะผมตอนนี้ หนึ่งจุดสี่ พอลดประจำเดือนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บก็เหลือ หนึ่งจุดสาม วิแบบต่ำสุดเท่าที่ตัวเกมกำหนดเอาไว้นั่นเองคือ หนึ่งจุดสาม วิในการปล่อยตัวได้เร็วที่สุดนั่นเองแล้วก็แร่ธาตุเจอครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ถือว่าใช้น้อยเลยสำหรับร่างเก้าดาวนะผมส่วน status ครับหลักๆก็พลังโจมตีรวมให้มาถึงสามล้านสามครับในร่างเก้าดาว max นะผมถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็พลังชีวิตครับแปดล้านนะผมก็อัพขึ้นมาจากร่าง hyper ไม่เท่าไหร่นะสำหรับพลังชีวิตนะผมส่วนพลังโจมตีนี่ก็อัพมาพอตัวอยู่เกือบเท่าหนึ่งได้นะครับพลังชีวิตนี่อัพมานิดเดียวเองมั้งน่าจะประมาณ สองสามล้านนะครับไม่น่าเยอะไปกว่านี้นะโอเคประมาณนี้ละกันส่วน skill ครับ skill ที่หนึ่งเป็น skill damage หลักครับผมซึ่งมี cooldown skill ต่ำด้วยนะครับเดี๋ยวดู cooldown skill หน่อยสิผมจำไม่ได้นะ cooldown skill ที่หนึ่งครับผมอยู่ที่เจ็ดวิครับจากสิบสองวิลดลงมาให้ห้าวิเลยส่วน skill ที่สองลดลงมาให้หนึ่งวิครับผมแล้วก็อัตราการใช้ skill สอง skill ไม่เท่ากันด้วยนะโดย skill ที่หนึ่งเนี่ยจะออกได้ดีกว่า skill ที่สองนั่นเองนะครับเพราะว่า cooldown ต่ำกว่าแล้วก็อัตราการใช้ skill สูงกว่านิดนึงนะครับผมมีผลอยู่นะอ่าแล้วก็ skill ที่หนึ่งนี้จะเป็น skill หลักนี่ซึ่งเป็น skill damage ด้วยนะสามสิบหกเท่า damage บวกทะลุอมตะนะผมแล้วก็ห้ามการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนั่นเองนะคือบางพวกเนี่ยกำลังจะ buff ลบ debuff นะผมฝั่งเราก็ไปห้ามไม่ให้มัน buff ลบ debuff นะผมนะอาจจะงงนิดนึงแต่น่าจะเข้าใจกันนะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งครับ skill buff มันคือสร้างอมตะนะผมแล้วก็ฮิวเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff เหมือนเอลซ่าเลยเพิ่มพื้นที่การใช้ skill ของพวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเยอะกว่าเอลซ่าอีกตัวของบาโตรกสิบเปอร์เอลซ่ายี่สิบเปอร์ตาของม็อบนี่คือ maximum เท่าที่ตัวเกมเคยมีมาก่อนเลยก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหนาะๆนั่นเองนะครับผมก็คืออย่างม็อบเนี่ย skill damage ที่หนึ่งนี้มีความกว้างอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ จุดนะครับผมพอติด buff นี้ของตัวมันเองปุ๊บเนี่ยจะเพิ่มไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเอา หนึ่งจุดสองห้า ไปคูณกับ สามร้อยห้าสิบ จุดเราจะได้ สี่ ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า หน่วยนั่นเองนะผมนะก็คือตีกว้างเกือบ สี่ร้อยสี่สิบ จุดเลยซึ่งตัวม็อบเองเนี่ยมันก็จะยืนอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ จุดพลังจิตของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถ้าเขามีม็อบหนุ่มเขาก็จะยิงมาอยู่ตรงหน้าประมาณม็อบนี่เองนะก็คืออีกนิดเดียวจะโดนจมูกและนะครับห่างไปประมาณ สาม หน่วยนะครับ สองจุดห้า หน่วยโดยประมาณนี้นะครับผมนะก็จะเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมนะก็คือระยะถึงตัวม็อบแหละแต่ว่าไม่โดนม็อบนะครับผมประมาณนี้นะเข้าใจกันตามนี้นะครับมาเดี๋ยวไปดูในเซตหลักกันก่อนเลยครับสำหรับเจ้าม็อบเวอร์ชันที่ต้านเต็มร้อยแต่ว่ายังไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดเพราะไม่ได้ใส่โดนแน่นอนเน้นปล่อยตัวไวๆเนี่ยจะชดเชยกันได้หรือเปล่านะผมมาตาที่หนึ่งครับผมมาลุยกันสักนิดนึงนะครับมาทดสอบเจ้าม็อบด่านสามร้อยเก้าสิบหกครับผมดูได้ damage อัปเกรดท่าครับผมจะเป็นยังไงบ้างด่านหลักเราไม่สนใจอยู่แล้วว่าโดนแน่นอนจะเป็นยังไงเพราะว่ามันแม่นในตัวของมันอยู่แล้วนะครับผมมาปล่อยบอสนกเงินมานิดนึงขอดู damage แบบจัดเต็มหน่อยเก้าดาว max รอบนี้ใส่แบบไม่เร่งรีบและใส่ถูกต้องเปรี้ยงเดียวบินอย่างที่เราคาดคิดกันเอาไว้นะครับแล้วก็แนะนำใส่อัตราการใช้ skill ให้มันหน่อยไม่อย่างนั้นแล้วการออก skill มันมีปัญหาแน่นอนสำหรับ skill damage นะผมแล้วก็เวลาใส่ตัว reset เนี่ยใส่คู่กับเจ้าม็อบเนี่ยมักจะมีปัญหามักจะ reset กันรัวๆและออกแต่ skill buff นะผมส่วน skill damage นี่นานๆสุ่มจะติดทีนะรู้สึกจะออก skill buff มากกว่า skill damage ผมก็ระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับแต่ว่าควรใส่อยู่ดีนะครับผมสำหรับ reset skill ในทีมนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้เห็นกันชัดๆนะสำหรับด่านนี้บอสนกทีเดียวตายแสดงว่า damage แรงจัดๆมาด่านนี้กันบ้างดูดิถ้าใส่แค่ร่มเนี่ยจะโดนจำนวนเยอะแค่ไหนเอามาลองดูศัตรูด่านนี้หลบค่อนข้างที่จะเก่งและปล่อยมาเยอะมากเราน่าจะวัดกันได้เยอะอยู่นะครับผมนะโอเคมาเดินมานิดนึงโอเคปล่อยเจ้าม็อบไปนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว buff หน้าป้อมยิงธรรมดาอยู่ผมปล่อยอีกหนึ่งตัวเลยละกันโบ๊ะเข้าไปเอ้ยยังหลบได้อยู่เอ้ยหลบเก่งอยู่ใช้ได้เลยนะครับแสดงว่าปกติเลยไม่ได้มีค่าแฝงความแม่นยำแต่อย่างใดถ้าเราปล่อยตัวเยอะมันก็จะช่วยชดเชยได้นั่นเองนะโอ้โหนี่ครับปล่อยตัวเยอะเป็นยังไงล่ะยิงเปรี้ยงหนึ่งหายไปเลยเพราะว่ามันจะมีบางตัวเนี่ยอยู่ดีก็ยิงแม่นเฉยเลยบางตัวก็จะยิงไม่แม่นก็จะมีตัวอื่นเข้ามาช่วยชดเชยในส่วนที่ขาดไปนั่นเองฉะนั้นปล่อยตัวไวมีผลช่วยในการที่ไม่ใส่โดนแน่นอนได้อยู่นั่นเองนะผมนะแนะนำว่าปล่อยตัวไวก็ใช้ได้ด้วยกันและแนะนำให้ต้านหนึ่งร้อยไว้หลบหนึ่งร้อยไว้ก็จะดีมากนะผมนะร่างเก้าดาว max นี่ถ้าต้านหนึ่งร้อยดูเหมือนว่าจะมีความถึกที่ดูดีขึ้นนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้มาเดี๋ยวไป test พี วี พี กันหน่อย รอบแรกเอายังไงดีเรามีแค่สามขนนกขออนุญาตคุณนาโต้เลยแล้วกันนะเจ้าของไอเดียขอซื้อห้าขนนกนะครับเพื่อ test ทีมกันแบบเต็มเต็มตานะครับผมรอบที่หนึ่งครับผม พี วี พี กันหน่อยนะตอนนี้คือต้นสัปดาห์และอยู่ Master สองด้วยถือว่าไต่ลีกเร็วมากๆสำหรับคุณนาโต้นะครับมาตาแรกครับผมซัดกันนัวๆแบบไม่ยั้งครับปล่อยตัวกันไวๆแน่นอนนะผมจุดจุดนี้ไปครับผมลุยครับ let's go ครับผมโอ้โหม็อบปล่อยเร็วมาก cooldown ไว จัดๆนะครับผมใช้ได้เลยนะแล้วก็คอยสังเกตเจ้าเทวทูตกันเองนะว่ามันขว้างไปตอนไหนนะผมนะก็คือเห็นบินทันทีนะครับคือตาเราเนี่ยอาจจะมองไม่ทันแต่ว่าถ้าดูผ่าน YouTube เนี่ยเราสามารถพอและชะลอดูได้นั่นเองนะแต่สำหรับผมนี่ตาอาจจะตามไม่ทันแต่ว่าผมไปสังเกตมาแล้วว่ามันเป็นการขว้างเทวทูตไปข้างหน้าผมพอโดนตัวศัตรูที่ random ไว้นะครับมันก็จะตายทันทีเองเหมือนพรีชีพเวอร์ชันขว้างใส่นั่นเองนะเออก็คือสั่งตายนะผมนะสั่งตายแบบ random นั่นเองโอเค ไปครับผมลุยต่อครับอ่าดูครับ damage จากตัวของม็อบก็คือโอ้โห เละเป็นโจ๊กกับฝั่งตรงข้ามเรมไม่ได้ยืนครับผมผมบอกเลยนะเราเน้นปล่อยตัวไวครับช่วยชดเชยนะของโดนแน่นอนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับโอ้โหดีเยี่ยมจริงๆดูดิโอ้โหตายยับยับนะครับผมโอ้โห damage เสริมกับเบลร็อกแล้วก็เจ้าไว้ดีมากๆครับการใส่เกียร์นี่แบบยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภียังขนาดนี้ถ้าใส่เวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดนี่ไม่อยากจะนึกภาพเลยบอกตามตรงนะครับโอ้โหของจริงจัดๆเอามาอีกหนึ่งตาขอไป test ทีมผมเองบ้างนะครับผมผมเองบ้างนะอ่าทีมของผมนี่อยู่ใสหนอไกลหรือเปล่าเจอแล้วนะผมมาทีมผมก็ใส่ม็อบเหมือนกันแต่เป็นโดนแน่นอนแต่ว่าไม่ได้ใส่เกียร์จัดเต็มขนาดนี้ทั้งสามช่องมามาดูกันว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่าในเกมรับของผมเองนะเออผมบอกเลยเกมรับผมนี่ตึงเปรี้ยนะครับผมในไอดีผมตอนนี้นะครับเพิ่งหลังปิดลีกมาผมบอกเลยตั้งรับชนะไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมคือไม่แพ้เลยนะครับเรียกได้ว่าแพ้น้อยมากๆอ้าวดูดิโอ้โหขนาดผมมาตีทีมไอดีตัวเองนี่แบบว่ายังตึงนะครับผมตึงเปรี้ยเลยโอ้โหทีมผมนี่แข็งแกร่งใช่ย่อยนะครับผมเอาเรื่องจะจัดม็อบนี่คือตัวเสริมทีมที่ดีจริงๆนะครับเป็นตัวที่ผมขาดหายไปจริงๆนะครับผมโอ้โหทีมผมนี่คือดันยับยับนะครับผมเละเทะแน่นอนบอกเลย คือผมไปตีเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะครับผมอาจจะเป็นเพราะผมกดในคอมด้วยนะแต่ถ้าเป็นเจ้าตัวมาเล่นเองเนี่ยเขาน่าจะตีผมชนะสบายๆอยู่แล้วนะณจุดๆนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยไปโอ้โหคืออันนี้ถือว่าเป็นฝีมือผมทั้งสองตานะผมนะให้เทียบกันเองนะครับผมแต่ถ้าฝีมือคุณนาโต้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็เขากดในโทรศัพท์ด้วยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับมา อีกหนึ่งรอบครับเวอร์ชันที่ม็อบจะเปลี่ยนเกียร์เวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วผมนะไปแย่งช่อดอกไม้เกียร์ใหม่ล่าสุดจากทางด้านของเอเลนมาเลยนะครับเพราะว่ามีอยู่ชิ้นเดียวใน ไอ ดี นี้นะครับผมแล้วก็ใส่โดนแน่นอนดาบไม้เข้าไปนะผมบอกได้เลยว่านี่นะครับคือเซตเกียร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีของเจ้าม็อบนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาทดสอบกันดูดีกว่าว่าเกียร์เซตนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ status โดยรวมนะตอนนี้ผมนะต้า skill ผมจะเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบเปอร์นะครับจากช่อดอกไม้อันเดียวแต่ว่า ถ้าหลายคนเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนเกียร์ช่องแรกครับจาก option ที่ สี่ นี้ลด cooldown เปลี่ยนเป็นทางด้านของต้าน skill บอกได้เลยว่าก็จะสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเองแต่อันนี้คัมภีร์ไม่มีแล้วนะผมก็ใส่ไปประมาณนี้ละกันเป็นเวอร์ชันที่เกือบแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีก็แล้วกันนะครับผมนะอ่าแล้วทำไมผมถึงเรียกว่ามันเป็นเซตที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเพราะว่าเป็นเซตในทีมระดับ meta นั่นเองเอาอย่าพาไปดูลีกตำนานกันนิดนึงเซตระดับ meta ไปยังไงอ่ะขอดูคุณริตานิดนึงละกันสำหรับเกียร์เจ้าม็อบนะผมนี่ครับเกียร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีครับผมออฟต้านครับสำหรับสุดยอดดาบ ออฟอัปเกรดท่าสำหรับชุดนักเรียนของม็อบและสุดท้ายครับออฟช่อดอกไม้ลดแร่นั่นเองนะครับผมก็จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับเกียร์เซตนี้ของคุณริตาก็จะเป็นหลบร้อยต้านร้อยครับผมอ่าก็คือจัดหนักแน่นอนนะครับผมมาลองทดสอบกันอีกหนึ่งรอบครับรอบนี้ไปใน stage หลักกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมมาลองดูกันดีกว่าว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าในฐานะของบอสนกเนี่ยเปรี้ยงเดียวบินอยู่แล้วล่ะไม่ต้อง test ก็ได้นะผมเรา test กันไปแล้วขอดูเวอร์ชั่นโดนแน่นอนหน่อยสำหรับด่านที่ศัตรูเดินออกมาเยอะๆแบบนี้ถ้ามีโดนแน่นอนเนี่ยจะแปรเปลี่ยนไปหรือเปล่าสำหรับการใช้งานนะครับให้ศัตรูเดินมานิดนึงมามาเดินมาเดินมาเดินกระดึบกระดึบมานะกระดึบกระดึบมาโอเคปล่อยม็อบไปนะผมบอกได้เลยว่า cooldown สามจุดปล่อยเป็นจรวดแน่นอนโบ๊ะเข้าไปยังไม่แม่นเท่าไหร่อ่ะปล่อยสองตัวแตกนะครับโอ้โหแตกรัวๆนะครับก็คือแม่นขึ้นเยอะโอ้โหไม่ต้องเดินมากันเลยก็ว่าได้นะครับถือว่าแม่นขึ้นเยอะใช้ได้เลยนะครับผมโอ้โหผมเริ่มสับสนเนี่ยกับการยิงปกติกับการยิงแบบใช้ skill นะครับผมโอ้โหโอเคเรียบร้อยครับแตกหมดนะผมจังหวะนี้นะโอ้โหออก skill ทีเบี้ยงป้างเลยนะครับโบ๊ะเข้ามานี่โอ้โหโดนเยอะขึ้นนะครับโดนได้ดีขึ้นใช้ได้อยู่เห็นว่าโดนได้ง่ายขึ้นกว่าทุกทีนะครับนิดนึงนะอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายใน stage หลักนะครับผมมารอบนี้ พี วี พี กันบ้างเวอร์ชั่นจัดเต็มกันหน่อยนะครับผมนะแต่ว่าเกียร์ของเอเรนก็จะเบาบางลงไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าลดแร่หายไปหนึ่งจุดนั่นเองนะครับมาลองดูกันหน่อยนะครับผมสำหรับ พี วี พี มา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 ขอคนต่างชาตินิดนึงต่างชาติแล้วก็ขอเกียร์แบบไม่หนักๆได้ไหมไม่ใช่ทีมหนักๆเพราะว่ามือผมกดไม่ทันนะมันจะสู้ไม่ไหวเอานะครับขอแบบเบาๆนะไหมเบาๆเบาๆมือทีมนี้จะเบาไหมอ่ะลองดูแล้วกันไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าผมจะกดสู้ทันหรือเปล่านะต้องลองดูสักเปรี้ยงหนึ่งแล้วกันนะครับไปครับ let's go ครับผมลองดูครับลองดูนะโอเค กด auto ได้ไหมน่าจะได้อยู่นะผมขี้เกียจกดนะผมขอคูณหนึ่งแล้วกันเอาคูณหนึ่งโอ้โหเขามาไวมากเลยขอเบาๆมือหน่อยนะครับโอ้โหมูลใส่ทางด้านของการน้ำแข็งมาหรือการพายุมาสักอย่างนะครับน่าจะการพายุนะโอ้โหโอเคเลยจังหวะนี้ม็อบไป ม็อบจ๋าช่วยอะไรได้บ้างไหมจังหวะนี้น่าจะไม่ได้แล้วติดอมตะรัวๆและก็แตกครับผมโอ้โหเรียบร้อยไปโอ้โหรอบนี้ตึงจัดนะครับผมตึงจัดจัดเอามาเดี๋ยวหาไอ้หนึ่งทีมมากันขอเบากว่านี้หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ test กันมือเราก็ไม่ได้แข็งแกร่งในการกดในคอมเท่าไหร่อาทีมนี้ก็ได้มาเมื่อกี้นี้เพิ่งจะตีไปด้วยอ่ะลองดูอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเมื่อกี้นี้เป็นคุณอาโต้เจ้าของไอดีตีไปนะรอบนี้ผมมือลองครับผมมาตีเองแล้วกันนะเออแต่คุณอาโต้ตีชนะผมไม่รู้ว่าผมจะตีชนะบ้างหรือเปล่านะกด auto หน่อยได้ไหมได้อยู่โอ้โหดูม็อบผมปล่อยตัวแบบเร็วจัดนะครับไหนดูดิมีม็อบจะเคลี้ยงยมทูตไปบ้างไหมอยากดูนะครับไม่เคยเห็นเลยนะแบบว่าที่เป็นการ test ของตัวเองนะคือไปนั่งดูรีวิวย้อนหลังของตัวเองมากกว่านะที่พอแล้วจะเห็นนะครับผมแต่ดูตอนอัดคลิปนี่ไม่เคยได้เห็นเลยนะสำหรับการเคลี้ยงยมทูตนะครับผม โอเคยังไงยังไงซิ ดูยากอยู่นะครับเราดูจากการที่ศัตรูตายเอาแล้วกันนะเออโอเคเขากดแช่แล้วผมกดอมตะไปนะปล่อยเจ้าม็อบเยอะนิดนึงผมเผลอแช่ทีมหนึ่งเยอะเกินไปนี่เดี๋ยวจะแพ้เอานะครับโอเคม็อบปล่อยรัวๆอยู่โอ้โหเรียบครับเรมยืนไม่อยู่ครับผมจะเห็นได้ชัดว่าเรมไม่อยู่เลยนะครับเหลือแต่เอมิเรียทั้งทีมนะครับเรมคือเกลี้ยงเกลานะครับผมโอ้โห คือถ้าน้ำยืนไม่อยู่ครับบอกตรงๆถ้าเจอม็อบโดนแน่นอนเข้าไปนะก็เห็นได้ชัดอยู่นะครับว่าเมื่อม็อบใส่โดนแน่นอนเนี่ยจะทำ damage โดนรัวขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับก็ปล่อยตัวไวๆนะครับผมดีกว่าเดิมเยอะแล้วก็ยืนกันเป็นฝูงเลยก็ว่าได้และแตกพ่ายไปครับผมเออใช้ได้อยู่แต่ถ้าทีมแบบเก้าดาว max เยอะๆเนี่ยก็ต้องใช้มือกดกันนิดนึงนะถ้าใช้เมาส์นี่น่าจะสู้ไม่ทันผมเมื่อกี้ผมก็กดไม่ทันด้วยนั่นเองนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวปิดฉากกันนิดนึงครับไปตีกับตัวผมเองอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันก่อนจากกันไปนะครับผมนะดูที่ว่าถ้าแบบโดนแน่นอนเนี่ยจะเอาชนะทีมผมไหวหรือเปล่าอ่านะครับมาลองดูนะเดี๋ยวกด auto ดูด้วยแล้วกันนะครับมา ไป ปล่อย auto เลยแล้วกันนะครับผมมามามา ได้หรือเปล่าแบบนี้ได้หรือเปล่าโอ้โหบอทมันโกงอยู่นะส่งปู่มาเร็วซะเหลือเกินนะครับผมโอเคแบบนี้น่าจะได้อยู่มะตอนนี้เหมือนจะได้หรือเปล่า ยังไงโอ้โหทีมผมนี่ก็ตึงเอาเรื่องแล้วเนี่ยหยุดห้าวิคือบึ้มบั้มเลยนะครับโอ้โหเขากดแช่แล้วครับผมกดอมตะก่อนเลยอ่าเอาละเอาละเราเริ่มได้เปรียบครับดูเรมฝั่งผมนะผมฝั่งไอดีผมนะก็คือแทบจะยืนไม่ได้ครับเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างหายอย่างเดียวนะเพราะว่าระยะยืนเรมนี่คือโดนม็อบไปเต็มเต็มเป่านะครับโอ้โหให้ซัดเรียบเลยเอาเรื่องอ่ะเขาบังคับพัดออกเลยนะสำหรับบอทนะเราบังคับพัดคืนและวิ่งสวนทันทีไปครับปู่จ๋าไป ยันหน้าบ้านมาเอาไว้ลูกพ่อกดแช่ไปเลยลูกนั่นแหละครับแตกทั้งผูงนะครับผมเรียบร้อยโอ้โหม็อบโดนแน่นอนเห็นผลชัดเจนกว่าหลายสิบเท่าครับสำหรับการใช้งานฉะนั้นแล้วการปล่อยตัวเร็วชดเชยได้ไหมบอกได้เลยว่าชดเชยได้สำหรับการใส่เกียร์ที่ไม่มีโดนแน่นอนนะครับถ้าปล่อยตัวไวๆจัดๆเลยแต่ว่าเห็นผลกันชัดเจนแล้วถ้าสมมุติว่าเราใส่โดนแน่นอนจะดูดีกว่าและกำจัดเรมฝ่ายตรงข้ามได้ดีกว่าและทำเกมปิดเกมต้นเกมได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมนะทำให้เราจบเกมได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมเปอร์เซ็นต์ชนะก็จะสูงมากขึ้นนั่นเองอ่ะเห็นกันได้แล้วชัดๆเจนๆนะครับผมว่าถ้าใส่โดนแน่นอนยังไงก็ดูดีกว่าไม่ใส่โดนแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ก็มารีวิวเจ้าม็อบเวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี versus นะครับผมหรือ วี เอส กับม็อบที่ไม่ได้ใส่โดนแน่นอนแต่ใส่แค่อัปเกรดธาตุว่าเป็นยังไงนั่นเองนะแต่ตอนนี้ม็อบผมใส่ทั้งโดนแน่นอนและอัปเกรดธาตุนะสำหรับการที่รีวิวเมื่อสักครู่นี้นะผมก็จัดเต็มเลยนะครับผมนะประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเจ้าม็อบกันประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย